ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ตรงหน้า หัวหยัด ยกอกอึ๊บ กับผมพันตำรวจตรีรัตพงศ์อิสว่างสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปะมา นำกำลังพลมาเพื่อปล่อยแถวระดมกำลังตรวจสอบสถานบริการและสถานประกอบการที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินยอดกำลังประกอบด้วยข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองสาธารณสุขมีจำนวนทั้งสิ้น85 นายครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้รับวิทยุสำนักงานตำรวจแห่งชาติด่วนที่สุดที่สพม 5.31/73 ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 กำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกำลังตรวจสอบสถานบริการและสถานประกอบการที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด
จังหวัดสุพรรณบุรีของเรา เป็นจังหวัดที่อยู่ในการควบคุม 20 จังหวัดนะฮะและมีมาตรการผ่อนปลน ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมานะครับ ต้องมีมาตรการการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 นะฮะซึ่งการป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ย เราถือว่าพวกเรามารวมกันในวันนี้เมืองออกมาตรการในการออกตรวจ ในค่ำคืนที่ 2 ที่ผ่อนปลนนะฮะ ซึ่งที่เราทำในวันนี้ถ้าเราควบคุมดูแลดีนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีเราเองเนี่ยก็จะ การแพร่ระบาดก็จะลดลงหลวงพ่อวัดป่าเลไลนะหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เจ้าพ่อศาลหลักเมืองดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรฮะปกปักคุ้มครองดูแลให้ เจ้าที่ทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา กุศลใดที่ทำในคืนนี้ขอให้ กลับคืนไปสู่ครอบครัวของท่านนะฮะแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงขอบคุณครับ
แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีตรงหน้า ระดับ ยกอกอึ๊บ มือ
ข้างนอกมีเล่นไหมฮะ
ฮะข้างนอกตอนหัวค่ำแค่นั้นเองฮะมีโป๊กตรวจอยู่3 ชิ้น แล้วก็มันมีแค่นี้เราก็พยายามตั้งห่างอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือ พี่ก็ทำเพื่อตัวพี่เอง
ก็นี่ไงฮะผมถึงบอกมีม่านน้ำมีอะไร
คือถ้ามันมีไทม์ไลน์ก็เห็นว่ามาเป็นคลัสเตอร์เลยนะครับ
ใช่ ก็เที่ยวที่แล้วที่นั่นน่ะอยุธยามาเรายังต้องจับลูกน้องเราตรวจหมดเลยนะแต่ไม่เจอเลยนะผมเองยังต้องตรวจเลย
ที่ไหนเนี่ย ฮะ เรียนที่ไหน กี่คนรู้ยัง อ้าว อารามา ที่อะไร
แต่เราก็ส่วนใหญ่ แฟนทำลายแฟนอะไร
อย่างนั่งกันแน่นมากเลยนะ ถ้านั่งอย่างนี้จะไม่ได้เปิดนะ แยกโต๊ะน้องๆแยกโต๊ะ แยกโต๊ะ
นั่งเว้นระยะห่างเลยครับ
นั่งอย่างนี้มันเดี๋ยวจะไม่ได้นั่งเดี๋ยวจะร้านจะไม่ได้เปิดเราไม่มีที่นั่งกินกัน ก็ได้ผ่อนคลายแล้วเราก็ต้องช่วยกัน นั่งอย่างนี้เดี๋ยว ต้องปิดร้านตกนะฮะ สองคนพอแล้วนะ อย่างนั้นมันนั่งแน่นไปอย่างเงี้ยนะ งั้นเดี๋ยวมันจะ โดนเสนอปิดไม่ง่ายนะผมต้องเสนอปิด
จะเป็นเรทลูกค้าดี
อ๋อเนี่ยรถเยอะเหมือนกันนะฮะคนเยอะเหมือนกัน ร้านอาหารด้วย นี่แหละ ก็มาเตะ ก็ขายมาโผล่ที่เราเนี่ยไม่ดีกับเรา ตรงทางเข้า